สวัสดีครับพบกันนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับวันนี้เรา test เครื่องนะครับมินิหกสิบเซนนะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับที่นำเข้ามานะครับวันนี้เรา test ส่งนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นหกสิบเซนนะครับ เนี่ยตัวนี้เราก็จะ test ด้วยกันอยู่สองชุดนะครับ ตัวนี้เป็นของสระแก้วนะครับ ก็นะครับเป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมนะครับสูงสุดในตอนนี้นะครับเป็นเครื่องหน้ากว้างนะครับแต่ราคาไม่สูงมากนะครับพร้อมเครื่องโรยกาวและอบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เราให้ทำแบบเดิมนะครับคือตามสไตล์ของ Fix Ink นะครับก็คือเน้นแบบ smart นะครับก็คือเป็นเครื่องที่ไม่มีระบบอะไรมากมายนะครับแต่ว่าใช้งานได้จริงนั่นเองนะครับ อันนี้เรา test ที่การลงขาว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืมแต่รุ่นนี้จะเห็นว่าตัวตัวกดฟิล์มจะมีเยอะมากนะครับใส่ใส่มาเยอะกว่ารุ่นก่อนๆนะครับมีถึง แปดอันด้วยกันนะครับตัว clamping นะครับชุดทำความสะอาดก็ทำมาแบบเรียบง่ายนะครับสามารถถอดตรงนี้ออกมาได้นะครับเพื่อง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆเหมือนเดิมนะครับเวลาเรามีอะไรติดใต้หัวพิมพ์เราก็สามารถถอดตัวนี้นะครับและเลื่อนหัวพิมพ์มาทำความสะอาดใต้หัวพิมพ์ได้ง่ายๆนะครับตัวนี้เป็นตัวยกนะครับ ตัวกดฟิล์มนั่นเองนะครับ นี่ ด้านซ้ายมือก็จะมันนะครับจะมีตัวควบคุมนะครับตัวนี้เป็น ควบคุมพัดลมนะครับพัดลมดูดฟิล์มไม่ให้ ไม่ให้ตัวฟิล์มเนี่ยชนชนกับหัวพิมพ์นะครับสามารถปรับความแรงได้นะครับปกติเราก็เปิดไว้สุดเลยนะครับถ้ากดทีนึงแล้วหมุนเนี่ยมันจะเป็นการกดเปิดตัวฮีเตอร์นะครับตัวนี้จะมีฮีเตอร์นะครับสำหรับอุ่นฟิล์มถ้าเราใช้ฟิล์มที่มีคุณภาพต่ำเนี่ยขอบมันจะไม่คมนะครับขอบมันจะไม่คมต้องใช้ฮีเตอร์ช่วยนะครับแต่ฟิล์มของทางร้านเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้ฮีเตอร์ช่วยเพราะฉะนั้นเราจะประหยัดประหยัดไฟได้นะครับปกติเราจะเปิดปิดไว้นะครับหรือเปิดไว้อ่อนๆอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวเมนูต่างๆของเครื่องนะครับ ในการ maintenance สมมุติเราไม่ได้ต่อเครื่องอะไรพวกนี้เราสามารถกด clean กดอะไรได้นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานมันก็ไม่ต้องเปิดคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับกดเลื่อนตัว ฟิล์มตัวอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวเวียน ตัวเวียนหมึกนะครับสามารถกดปิดเปิดได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวแท้งนะครับขนาดใหญ่ ครับตัวนี้จะจุถึงสองลิตรด้วยกันนะครับแล้วก็เป็น ระบบนะครับ โล นะครับ แบบ ลูกปืนนะครับ เหมือนเครื่องหน้ากว้างนะครับสำหรับรองรับหมึกไอตัววัสดุเนี่ยได้หนักๆเลยนะครับ มีตัวเบรกก็คือระบบลูกปืนเนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันฟรีเกินไป มันลื่นเกินไปพูดง่ายๆครับไม่มีแรงต้านนะครับ มันก็เลยต้องมีตัวนี้มาเพื่อเพื่อปรับให้มันมีแรงต้านหน่อยหนึ่งไม่งั้นมันจะปล่อยฟรีเกินไปนะครับ ลื่นเกินไปนั่นเองนะครับ เนื่องจากระบบทำมามีแรงต้านน้อยนะครับ ก็เลยต้องมีตัวยั้งมันนะครับ เพื่อไม่ให้มันปล่อยเกินที่เครื่องดึงนั่นเองนะครับ ก็เป็นมาตรฐานนะครับในการใช้ตัวระบบ ตัวปล่อยฟิล์มนั่นเองนะครับ ก็เหมือนตัวเครื่อง พิมพ์กระดาษพวกไวนิลสติกเกอร์เครื่องใหญ่ๆอะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะใช้ระบบแบบนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาเป็น แบบเครื่องหน้ากว้างเลยนะครับ ตัวเครื่องออกแบบมาให้ไม่กินตัว เนื้อที่นะครับนี่ อันนี้ก็จะมีเครื่องโรยกาวนะครับ จากที่เราเคยถ่ายไปในรุ่นของตัวมินิหกสิบเซนเนี่ย มันจะมีขาตั้งอยู่กับตัวเครื่องโรยนะครับ รุ่นใหม่นี้ก็จะจะเอาขาตั้งออกนะครับ เอาขาตั้งออกไปนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายนั่นเองนะครับ ก็เวลาลูกค้าเขาเรียกอะไรลองงานไม่กี่ชิ้นอะไรพวกนี้ครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องโรยนะครับ เราใช้แค่โรยกาวมือเอา แล้วมาอบกับเครื่องโรยเอา เปิดเอานะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะดันเครื่องเนี่ยหลบไปนะครับ ในกรณีที่เรามีงานไม่กี่ชิ้นนะครับ แล้วเราก็เอามาโรยมือเอา ก็จะสะดวกกว่านะครับทำให้การเคลื่อนย้ายตัวเครื่องโรยเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ เราก็เลยเอาฐานออกไปนะครับใส่มาเป็น ลูกล้อแทนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลมากขึ้นนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับ ส่วน ด้านในนะครับ ด้านในตัวนี้ก็จะมีด้วยกันสี่หลอดนะครับ ตัวฮีเตอร์จะมีด้วยกันสี่หลอดนะครับ และใต้นี้นะครับก็จะมีตัวเหล็ก นะครับ เหล็กที่เป็นจากโรงงานเลยนะครับ เหล็กกั้นอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ จะรองลักษณะแบบนี้นะครับ คือเมื่อเราเปิดฝามีไอน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้ไอน้ำไม่ลงไปที่บอร์ดนั่นเองนะครับ แก้ปัญหาในรุ่นเก่าๆนะครับ วิธีแก้ ปกติแล้วถ้าเราอบเนี่ยครับ มันก็จะเกิดไอน้ำเกาะบริเวณนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มีตัวดูดออกไปนะครับ วิธีแก้ตัวไอน้ำก็คือเมื่อเราเลิกงานแล้วนะครับ หมายถึงว่าเราไม่มีงานพิมพ์แล้วเนี่ย อย่าเพิ่งปิดตัวฮีเตอร์ ปกติปุ๊บเราเลิกปุ๊บเราจะปิดตัวฮีเตอร์ปั๊บใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีงานพิมพ์เนี่ยเปิดตัวฮีเตอร์ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้ไล่ความชื้นในตัวนี้ออกนะครับ พอไล่ความชื้นในนี้ออกไปหมดแล้ว เวลาเรายกฝาขึ้นมาอะไรพวกนี้น้ำน้ำที่ค้างอยู่ครับ มันก็จะไม่หกออกมานั่นเองนะครับ เป็นเทคนิคในการใช้นะครับ อันนี้เราลองเปิดไว้นะครับนานๆนะครับ ดูว่าการประกอบของโรงงานที่จีนมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับ เราก็เช็คดูการเชื่อมต่อดูอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ถ้าใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ เราก็ ส่งนะครับเนี่ยตัวนี้วางไว้สนิท แน่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นการออกแบบที่เรียบง่ายนะครับอันนี้เราลองหมุนดู จะมีโลตัวนี้นะครับที่ทำงาน นะครับกับตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับเมื่อเซนเซอร์โดนปุ๊บ โลเก็บฟิล์มตัวนี้ก็จะหมุนทันทีนะครับตัวนี้เราก็จะมีตัวกั้นกาวให้ด้วยตัวกั้นกาวก็คือจะมาวางบนฟิล์มนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวกาวที่เราโรยไปจากตัวเนี้ย ไหลออกข้างๆนะครับทำให้เราไม่ต้องเติมการบ่อยกาวบ่อยนั่นเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูตัวกั้นกาวนะตัวกั้นกาวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ วางสองข้างมันก็จะครอบฟิล์มไว้แบบนี้ปกติเราโรยกาวมาเนี่ยมันก็จะออกข้างหมดนะครับทำให้เราต้องคอยเติมกาวนะครับถ้ามีตัวกั้นกาวปุ๊บมันก็จะติดตัวกั้นกาวนะครับก็ จะเทไปเรื่อยๆทำให้เราไม่ต้องเติมกาวนะครับไม่ต้องเติมกาวบ่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็ test เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปส่งกันที่ตัวจังหวัดบึงกาฬนะครับกับตัวสระแก้วนะครับแล้วเราก็จะอาจจะมี ข้ามไปจังหวัดอื่นๆนะครับก็ติดตามคลิกในส่วนของ Fix Ink Channel ได้นะครับสวัสดีครับ